สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ เอ้ย
ยังไม่ว่างเช็คซาวนะครับ เพราะว่าข้างบนเวทียังซ่อมอยู่นะครับ
<laughs> อีสอง
โอ้ยลูกไปกิน
เอา
ตะกะแตน
เอา เอาฝากไว้ให้แม่วัน ไปทอดที่บ้าน
ได้มาจังสี่ไปหน่อยสิบ่เลี้ยงอีกดิ
เอา
ว่าตัวหนึ่งนะจะไปให้ ชูกัน เอาพี่ว่าไปกินอยู่บ่
ได้เลยเหรอ
เขากินเป็น เขากินกูไปที่เดี๋ยวมันออกไปกินอีกกิน
บ่
ไปเหมือน
ให้อยู่เลาะบึง แสนลำเมืองย่อมือบายสามทีกราบเจ้าพ่อ ละแม่นเจ้าได้ยินบ่อีนางกอดเก่าให้
นี่
เอาตัวดักตรงๆ
ฝากไปถึง
กลัวมันกลัวเปิดแล้วมัน
ให้โดนใจ เจ้า
นี่
ละอยู่ ฝ่าสูงดินต่อ
นี่
ละได้ยินเสียง
อ้างไว้
ละได้ยินเสียง ละได้ยินเสียง
ได้ยินเสียง
ละได้ยินเสียง
เสียง
ละได้ยินเสียง
ได้ยินเสียง
สีสีเอียง
นอกผู้เอิญ เชิญให้อาย แม่นกาแต
กาแตน
เชิญให้อาย
อะไรมันดี
แม่นเต้าเทือนโอ้ยเด้นอ โอ้ยนอ โอ้ยนา
ก็จะเป็น
โอ้ย
หวนหวน
โอ้
ตาย
โอ้ยรุ่นน้ำไหลรุ่น รุ่นยังไงล่ะ
พ่อที่ไงหลังบ่บันไดเตะปาก
ไงหลัง
กินบ่เขาจะกินบ่
กินออกมามาจะลูกออกให้
เอาไปให้น้อง
โอ้
พอนอนกลับมันแล้วมันก็ตายไปปล่อยมันไว้ยังบ่หั่นน่ะ
นี่
ต้องเจ็บไปให้น้อง
มันดีเดียวเนาะ
อ้วนมันใจเขาอันนั้นพ่อบุญ ไปเขาด่างเลย พ่อนนน่ะมัน เอาไปป้อนไปกับพี่วัดไปพี่วัดไปใส่ไปป้อน
แบบนะครับจองตัวครับวันนี้เป็น
นี่เสร็จพี่วัด
เขาไม่ได้มี
ไปนะจ๊ะ
นะครับ
ไปนะจ๊ะ
มีมี
บัตรรายวันครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับบัญชีเดิมคนไทยเดิมครับที่สามร้อยแบงค์แสนสี่นะครับ
เอาตัวเดียวพ่ออยู่บ่
กาเก่าครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
เอาขายบัตรขายบัตรขายบัตร
วัดไหนอะ
ไปไปครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็น ลิง
ตั๊กแตนเหรอ ไหน โอ้
กระรอกเหรอ
กัดบ่ กัดแล้วเนาะใจหลาย
มันกินด้วยเหรอ
เฮ้ยเราเลี้ยงแก้วดีกว่า
เฮ้ยก็ก็ก็เขาไม่กัดหล่ะล่ะ
วิน่ารักมากเลย
มันกินไหม
มันกินแตะจิหรีดไหมแต่ว่าตั๊กแตนบ่เคย
เขาไม่กัดหล่ะล่ะพี่วัด
บ่กล้า
อ่ะ
วิน่ารักมากเลย
ผิดกิน
ติดมันติดกลิ่นมันติดกลิ่น
เออ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
ติดกลิ่น
เฮียเห็นมัน
เรียกตะกแตนทั้งงวง
กินดอก
อยากได้เด้ป่ะดิ
กินไหม
บ่
อืม
ยายเห็นมันตื่นเด้อ
หยานหยานตื่นสั่น
บ่มันติดกินเด้
นางหยานมาจ้ะ
ติดกลิ่นคนไง
ตัวเมียได้ตัวผู้จ้ะ
ตัว พอตัวผู้
เขากินอยู่
จะนางกล่องไรจะนางได้หยาน
ส่วนมากน่าจะกินอัน เรื่องนี้ก่อน ส่วนมากน่าจะกินเป็นอันเป็นหนอนด้วงเป็นหยัง
จักรจี้มันจักรจี้
ไปกันไป
เออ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 
จักรจี้จักรจี้จักรจี้
เอาละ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 
มันเล่นเฉยลูก มันเล่นเฉย
เหลือขึ้นผมนะคะนี่
เออน่ารักมากเลยอ่ะตาคม
เดี๋ยวไต่
ไม่สิบอกว่านาลาบ่
บ่บ่กัดดอก
ว้าลูก
โอ้ยคนลุกเลย
คนลุกคนลุก คนลุก
พี่ว่าสลัดนะ
เอาพี่วัดเร็วๆ
ไอ้มันอย่าละ มันกำลังได้กินนี่
ออกไปเดี๋ยวนี้สุกา
จักรจี้จักรจี้
สุกาไปนอนลูก
ชูก้าทำหน้าแบบแอบเบลมาก
พี่ว่า
นั่งนอนนั่งกอเล่นนะเสือ
เอาพี่มอนไงเนาะ
ขออยู่มาเที่ยวการหูหลังอ่ะ
อุ้ยมอนแดงแดง
บ่กัดบ่กัดบ่กัด
บ่กัดดอก
เขาอยู่ซื่อได้นี่เห็นมัน
เออ
เอามันก็อยู่แขนล่ะพี่
มันบ่อยู่มันอยากอยู่
ชูก้าไรเดอร์
ให้มันติด
มันอยาก
เดี๋ยวมันจะมันมัน
ไงลูกมันติดกิน
<laughs>
เออ
มันไต่มาด้านหลังแล้ว
ไหลหายซะนะไหลหายซะนะ
เออ เอาพี่วัดเอาออกเอาออก <laughs> นู่นนู่น
เขาก็อยู่ของเขาซื่อๆ
เออ
ใจสีบายเงี้ยวเสียหลายอีกไปจังนี่
บ่
บ่เงี้ยดอกให้มันไต่แขนให้มันไต่แขน
อุ๊ยน่ารักมากเลยอ่ะไก่ ติดคนอีหลีเลยเนาะติดกินติดกิน
อันนี้อันนี้มันโตยังยังไม่โตใช่ไหม
มันติดกิน
เพิ่งสามสี่เดือนครับ
อืม
อุ้ยมันเงี้ยวเสียหลาย
บ่มันเปียกซื่อ
เหี่ยว
ๆมันเหี่ยวอีหลีดิ
เหี่ยวอีหลี
<laughs>
หนูจะเยี่ยวใส่พี่ไม่ได้นะ
มันรักมันฮักอุ๋งอิงตัวน่ะ
อืม
น้องมันเลยเหี่ยวใส่
อ่าอีหลี
พี่บ้าน
บ่ดอก
ไอ้หลายเหี่ยวใส่พี่บ้านบ่
ถ้าเขาปิดกินเขาสิเห็นเหี่ยวไง
คือเด็กน้อยนี่แหละพี่บ้าน ท่านผู้ใดฮักก็สิเหี่ยวใส่เฮา
แม่นดอก การดบัว
บ่ เกิดมาบ่เคยกัดจักเทื่อ
ไม่ไม่ให้ติดกินก่อนพอมันติดกินปุ๊บ
ไออันนี้อันนี้ขนมันออกเต็มที่แล้วใช่ไหมเนี่ย
เริ่มแล้วครับ
เออ
จากนั้นกับพัดคนอีก
กลางปีก
เอามันจะกล้างปีกเนี่ย เออ
พึ่งนะ
เออ
อยากเรียนต้องอยาก
เออ
ไม่คือคืออยากเล่นไงใจอยากเล่น
ต้นหมากบ่บินได้สมัครกะสิโดดโดด
เจ้าของอยากเล่นแต่เจ้าของปัดยานเนาะเอ้ย
มันบินได้สบาย
ประกาศ
มันบินได้ไหม มันบินได้ด้วย
เอาบินได้ด้วยเหรอ
มันจะกลางแบบคือบางอ่ะ
โอ้
กลางเป็นนั่น
มันจะกลางได้มันตัวเล็กอยู่
แต่มันกับบ่หนีมันบ่จ้ะ
บ่บ่
ผมมันติด
นั่นเรียน
มานี่มานี่มานี่โทรศัพท์มานี่
เอามาไม่ใช่หรอมา
อ่า
มาไปบ้าน
อ่าทำทำให้อุ๋งอิงดู เขาจะทำให้มันบินดูไง
เอาไปนี่กันเลยย่ำแต่งหน้านั่งกะสิโยงสิ
อยู่ใส่เกาะอยู่ในเก้าอี้น่ะ เจ้าของมันอยากเล่นมันย่านเจ้าของมันนี่
กลัว
ติดไหมเออ
นางกลัว
มึงน่ะ
สงสัยเนี่ย
น้ำตา
น่ารักออกเขาอยู่เฉย
เออ
อยากเรียนอยู่แต่ว่ายันมันกัด
มันประกาศ
คุณอ่านเด้อ
แต่ย่านจะเล็บมันน่ะนะ
ลูกหมู่บ้านนี่
เขาตัดเล็บมันละบอก
ๆนั่นแหละครับ
เออ
ไม่ไปเลยติด
ถ้าเล็บมันไม่เกาะมันก็ไม่เจ็บ
นี่วัด
เพราะเราเราหมูเป็นรถสาย
เล่นอีกรอบนึงบ่
บ่บ่จ้ะ
นางก็อยากเล่นนะ
เป็นตะยานกัดอยู่
โอ้ยมาเห็นน้ำนองของกันอยู่
อ้าวอีหลามาหอดหลังเวทีแล้วครับแล้วแต่ขึ้นไปเซ็กซ่าวขึ้นไปปั๊บสคริปต์อีกรอบพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำนิทสกอนนะครับอย่าลืมอย่าพลาดเด้อเขากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อเขากลุ่มเด้อไลฟ์สดมือสุดท้ายแล้วนะครับ มือนี้มือสุดท้ายแล้ว ฝากเขากลุ่มครับพี่น้องบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเห็นป่ะ
เนี่ยครับ
อ่า
ลิงก์สุดท้ายของรอบนี้
ใช่ลิงก์ตั้งรอบนี้ละฝากขอบคุณครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำนิทครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ